ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ภรรยาของกวิน หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าสาวคนนี้เคยรับงานถ่ายแบบและเดินแบบมาบ้างแล้วสำหรับนางแบบสาวมากความสามารถอย่างสาวปุ้มปุ้ย พรรณทิพา แซ่บไม่ไหวปุ้มปุ้ย พรรณทิพาฟาดแคปชั่นเด็ด ว่าด้วยเรื่องของเมียน้อย ยังคงยืนหนึ่งเรื่องแคปชั่นเด็ดที่อ่านแล้วถึงกับซี้ดปาก อย่างล่าสุดก็ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮาอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์แคปชั่นแซ่บๆ ที่เข้ากับสถานการณ์ข่าวสุดฮอตในตอนนี้ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของตัวเอง พันธิพา .a โดยระบุว่า เป็นเมียน้อยไม่ควรมั่นหน้ามั่นโหนกว่าสวยนะคะ สวยจริงต้องมีผัวเป็นของตัวเอง ซึ่งก่อนหน้านี้สาวปุ้มปุ้ยก็ได้โพสต์แคปชั่นเด็ดในทำนองเดียวกัน เอาไว้ด้วยว่า เราต้องรู้จักรักตัวเองบ้าง อย่าไปรักแต่ผัวชาวบ้านเขา ทำเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และกดแชร์เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ